สวัสดีครับนักเรียนนะวันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษา ปีที่สามนะครับ วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์นะครับ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนั่นเองนะครับต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมานะครับคุณครูได้สอนนักเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวกันไปแล้วนะครับยังจำกันได้ใช่ไหมครับ มีหน่วยอะไรบ้างเอ่ย มีเมตร มีเซนติเมตร และมิลลิเมตร ใช่ไหมครับอ่าวันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์เกี่ยวกับ ความยาวกันนะครับ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมครับกับคุณครูนลวัฒน์นะครับสิรินันทนานนท์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ อ่านักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปตะลุยโจทย์กันเลยครับ อ่าโจทย์ครับวันนี้คุณครูมีโจทย์มาให้นักเรียนช่วยกัน แก้ไข ครับแล้วก็หา คำตอบของโจทย์ที่คุณครูให้มานะครับ ถ้าพร้อมแล้วอ่ะไปดูพร้อมกันเลยครับ อ่ะโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า เชือกสีแดงเนี่ยยาว สามสิบห้าเซนติเมตรสองมิลลิเมตรนะครับ เชือกสีเหลืองยาว สิบเก้าเซนติเมตรหกมิลลิเมตร นำมาวางต่อกันเนี่ยยาวเท่าไหร่อ่ะอันนี้โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่ะตั้งโจทย์เลยครับ โจทย์ถามข้อนี้โจทย์เขาถามอะไรครับ โจทย์เขาถามว่านำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่นะครับ คือข้อนี้เขาอยากจะรู้ผลลัพธ์ของความยาวของเชือกสีแดง และสีเหลืองอ่ะเมื่อนำจำนวนสองเส้นเนี่ยมาต่อกันนะครับ จะยาวเท่าไหร่อ่ะนะครับ นี่คือโจทย์ถาม อ่ะโจทย์เขาบอกข้อมูลอะไรให้เรามาครับ โจทย์เขาบอกว่าเชือกสีแดงยาว สามสิบห้าเซนติเมตรสองมิลลิเมตร เชือกสีเหลืองยาว สิบเก้าเซนติเมตรและหกมิลลิเมตรอ่ะนะครับ ตรงนี้เรารู้แล้วนะครับว่าโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาบอกอะไรให้เรานะครับ ต่อไปปุ๊บนักเรียนตั้ง วิธีทำเลยครับ วิธีทำ ก่อนจะเขียนนะครับนักเรียนต้องทราบก่อนนะครับ ว่าหน่วยของความยาวในข้อนี้ มันมีหน่วยอะไรบ้างครับ มี มีหน่วยเซนติเมตรและมิลลิเมตร นะครับ เรารู้แล้วนะครับสองหน่วยด้วยกันนะครับ ในการเขียนลงในสมุดนะครับ นักเรียนต้องเว้นระยะ ห่าง นิดนึงนะครับ อย่าติดกันมากนะครับอ่ะต่อไปดูความยาวของเชือกเลยครับ ขึ้นด้วยเชือกสีแดงครับ เชือกสีแดงยาว เท่าไหร่ลูกสามสิบห้า เซนติเมตรใช่ไหมครับ กับอีกสอง มิลลิเมตรอ่ะอันนี้เรารู้ความยาวของเชือกสี สีแดงแล้วนะครับ ต่อไปเหลืออีกเชือกอีกเส้นหนึ่งคือเชือกสี สีเหลืองนะเชือกสีเหลืองยาว ยาวสิบเก้าเซนติเมตรและอีก หกมิลลิเมตรนะนะครับ ตั้งโจทย์เป็นบวกทำไมถึงเป็นบวกครับข้อนี้ เพราะว่านำเอาความยาวของเชือก ทั้งสีแดงและสีเหลืองอ่ามาต่อกัน ความยาวมันเป็นยังไง ความยาวมันเป็นยังไงลูกความยาวมันเพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าโจทย์ปัญหาในข้อนี้ก็ต้องเป็นเป็นบวก ใช่ไหมครับ อ่ะต่อไป นำมาวางต่อกันยาว ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาหาผลลัพธ์กันนะครับ ในการบวกนะครับหรือว่าในการหาผลลัพธ์เนี่ยนะครับนักเรียนบวกตรงไหนขึ้นก่อนลูก บวกตรงเซนติเมตรหรือว่ามิลลิเมตร นักเรียนต้องบวกตรงมิลลิเมตรก่อนนะครับตรงนี้นะครับบวกตรงมิลลิเมตรก่อนนะครับบวกจากข้างหลังไปไปข้างหน้านะครับ อ่าสองบวกหกได้ได้แปดอันนี้เรารู้แล้วนะครับแปดมิลลิเมตร อ่าต่อไปไปบวกของที่เป็นเซนติเมตรกันบ้างนะครับ ห้าบวกเก้าได้ ได้สิบสี่ สิบสี่ทดหนึ่ง ครับสามบวกหนึ่งได้สี่บวกอีกหนึ่งเป็น ห้าอ่านี้เราได้คำตอบแล้วนะครับที่โจทย์เขาถามมาครับ ว่าสองเส้นเนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับก็คือยาวยาวห้าสิบสี่เซนติเมตรอีกแปดมิลลิเมตรนะครับนักเรียนเขียนตอบนะครับ เอาตรงไหนมาเขียนลง อ่ะเขียนตรงนี้นะครับนำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ห้าสิบสี่หน่วยเป็น เซนติเมตรอ่ะและอีก แปด มิลลิเมตรนะครับตรงนี้นะครับนักเรียนเขียน ตัวเลขที่เป็นคำตอบตัวนี้นะครับเป็น เลขไทยนะครับ ไปนะครับเมื่อเรา ช่วยกัน ทำโจทย์ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับต่อไปคุณครูจะมี อ่ามีแบบฝึกทักษะสองข้อด้วยกันนะครับข้อละห้าคะแนนอ่ะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับเขียนด้วยตัวหนังสือตัวบรรจงนะครับเขียนให้สวยงามนะครับ อ่ามีสองข้อด้วยกันอ่ะข้อแรกนะครับข้อแรก ข้อแรกคุณครูให้โจทย์นักเรียนมานะครับ น้ำฝนมีดินสอยาวสิบเซนติเมตรสี่มิลลิเมตร น้ำตาลมียางลบยาวสามเซนติเมตร สามมิลลิเมตร ความยาวของดินสอและยางลบของน้ำฝนกับน้ำตาลเนี่ยรวมกัน ครับ เท่าไหร่นะครับยาวเท่าไหร่อ่ะนะครับอันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับโจทย์ข้อที่สอง อ่าองุ่นสูงหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรอ่ะหกมิลลิเมตร มะพร้าวสูงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนติเมตร สองมิลลิเมตร ส่วนสูงขององุ่นและมะพร้าวรวมกันสูงเท่าไหร่อ่าอันนี้ โจทย์สองข้อนะครับ ข้อละห้าคะแนนนะครับนักเรียนทำลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะฮะนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครู ขอจบการสอนนะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะครับ ชั่วโมงต่อไปนะครับเราก็มาเจอกันเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับแต่ เปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการ ลบนั่นเองนะครับสำหรับการบ้านวันนี้นะครับให้นักเรียน นำมาสู่คุณครูตอนตอนเปิดภาคเรียนนะครับไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ